สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์ทุกท่านครับ วันนี้ พ่อใหญ่มหานำเอา พระ สมเด็จวัดระฆัง เป็นพระในยุคปลายแล้วนะครับ เป็น พระที่มีส่วนผสมของ ปูนเปลือกหอย เรียกว่าหอยมุกนะครับหอยมุก วรรณะของท่านเนี่ยจึงจะออกขาวงาช้างนะครับ เราสังเกต เส้นบังคับพิมพ์เนี่ย ตรงเลยนะเพื่อนๆตรงขึ้นไป ไม่ยุบไม่แยกไม่โค้ง ตรงขึ้นไปเลยนะครับ เราก็จะเห็นเนื้อ ขอบด้านบนของท่านเนี่ย ปิ้นเข้ามาด้านในนะครับเนี่ย แล้วก็ ลาดชันลงมามุดหายไปใน ซุ้มระฆัง เราวัดดูก็จะนี่นะครับตรงกับ ตรงกลางระหว่างแขน ขององค์พระนะครับ ฐานสิงห์ตรงนี้จะยุบลงเล็กน้อยนะเราเรียกว่าตกท้องช้างนะเพื่อนๆเนี่ย เป็นเช่นนี้นะครับ ฐานหมอนรองสิงห์ก็ ลักษณะมีร่องตรงกลางเล็กน้อยนะครับนี่ เห็นไหมครับ พระพักเนี่ยเป็นข้าวหลามตัดเลยนะครับ ใบโพธิ์ข้าวหลามตัดเลยนะครับส่วนเจถ้าเราดูด้านข้างอย่างนี้นะครับ ยกไปหาพื้นพระ แล้วก็ สะบัดพาดผ่านซุ้มระฆังขึ้นไปเห็นไหมครับเกศท่าน เรามาดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็ ให้ประมาณนี้นะเพื่อนๆขอบข้างก็จะไม่ตันนะครับไม่ตัน ไม่ตึง ไม่เรียบ ก็จะมีรอยยุบรอยแยกรอยโผล่รอยแตก เนี่ยเรียกว่ารอยปูไตนะครับ มีร่องตรงกลางเล็กน้อยตรงเนี้ยตรง คือท่านหลุดออกไปแล้วแต่ว่าพ่อใหญ่มหาก็เอาขมิ้นลงนะ เหลืองนะเพื่อนๆเอาขมิ้นลงปรากฏว่าเหลืองตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะเห็นเป็นลักษณะเหมือนกับก้นหอยอยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆเดี๋ยวพ่อใหญ่มหาจะให้ดู กล้องใกล้ๆกันอีกครั้งหนึ่ง เราดู ดูมุมข้างเนี่ยจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ดังได้กล่าวมา ก็จะสวยงามนะครับ ไม่ตึงไม่เรียบ ไม่ตึงไม่เรียบ ก็จะยุบแยกแตกออกประมาณนี้ให้เราเห็น ข้างบนเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดูแบบใกล้ๆ เราก็สังเกตนะเพื่อนๆสังเกตเรา ดูสมเด็จเนี่ย เราใจเราอย่าไปคิดว่าไม่เหมือนองค์ครูไม่เหมือนองค์ของเซียนก็มานำเสนอ ทำไมมันไม่มี ความงามคมชัดเหมือนของเซียนที่เขานำเสนอ พวกที่ขายพระที่เขานำเสนอ ไม่เหมือนของเขา เราอย่าไปคิดเช่นนั้นนะเพื่อนๆ ถ้าเราภาวะพะวงคิดอย่างนั้นเราจะปิดกั้นการมองเห็น นะครับพระสมเด็จเนี่ย ถ้าสมเด็จแท้ก็คือแท้ที่องค์ท่านนะ จะหักจะบินจะแตกจะร้าว จะยากดีมีจนใครก็ตามที่ถือพระสมเด็จแท้ถ้าแท้ท่านก็แท้ของท่านแบบนั้นนะครับ เราให้เราเปิดใจไว้เดี๋ยวเราลองไปดูกล้องกันแบบ ใกล้ๆนะเรียกว่าดูกล้องกันแบบใกล้ๆนะเพื่อนๆพ่อใหญ่มหาก็ ให้พวกเราได้เห็นกันนะครับ จริงเท็จประการใดก็อยู่ที่เพื่อนๆนะครับ อยู่ที่เราจะต้องมาวิเคราะห์แยกแยะด้วยตัวเราเอง นะครับ อย่างองค์นี้นะครับ เราดูเนื้อนะครับ ขาวขาวเนี่ยคือ ปูนเปลือกหอยนะครับปูนเปลือกหอย เราเห็น ที่มาของหวายผาซีกนะครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับลักษณะหวายผาซีก ม้วนลึกหดเข้าไปด้านในองค์พระนะครับ พระก็ เป็นลักษณะข้าวหลามตัดเลยนะ เห็นไหมครับนี่ ลักษณะข้าวหลามตัดเลยทีเดียว เราดูเนื้อปูนเปลือกหอยที่ท่านหลุดออกไปนะครับ เราจะให้ดูเนื้อด้านใน ให้ดูกันชัดๆนะครับ พ่อใหญ่มหาเคยบอกนะครับรอบเม็ดมวลสารที่ท่านยุบเข้าไปเนี่ย เขาจะไม่เรียบตึงนะครับ ก็จะมีรอยปริออก นี่ครับ จะมีรอยปริออกแบบนี้ประมาณนี้นะครับ ให้เราเห็น ส่วน ขาสิงเนี่ย ขาสิงหรือฐานสิงเนี่ย เราก็จะเห็นนี่นะครับ ตกท้องช้างก็ให้เราเห็นชัด ประมาณนี้นะครับ เราดูใกล้ๆกัน ให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ ดูพระพักตร์ท่านนะครับ โบราณท่านว่าตกท้องช้างใช่ไหมครับเนี่ย ยุบลงไปหาพื้นพัดแล้วก็สะบัด พาดผ่านซุ้มระฆังขึ้นไปนะครับ เพื่อนๆ ดูขอบหลุมเนี่ยเขาจะไม่เรียบตึงเขาก็จะเป็น มวลสารยุบเข้าไปก็จะคมนะครับมีรอยปิรอยแตกออก เป็นธรรมชาตินะครับ เพื่อนๆดูคล้ายกับ เม็ดพระธาตุนะครับฝังอยู่ในเนื้อพระเห็นไหมครับ ใสเป็นหินอ่อนเลยนะครับเม็ดเนี้ย เราดูกันชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนี่ยปูนเปลือกหอยไหมครับ มี เรียกว่ามีก้อนผงพุทธคุณนะครับนี่ ก้อนผงพุทธคุณ อยู่ในเนื้อพระไหมครับนี่ เนี่ยก้อนผงพุทธคุณนะครับ ฝังอยู่ในเนื้อพระอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกัน ด้านหลังกันเม็ดนี้นะครับให้เพื่อนๆได้เห็นเนี่ยก้นหอยนะเพื่อนๆดูสิครับ มหัศจรรย์ไหมครับอย่างเงี้ย เพื่อนๆคงเคยมีหรือไม่คงเคยเห็นนะ พระสมเด็จที่มีลักษณะคล้ายกับก้นหอยมีไม่กี่องค์นะเพื่อนๆถ้าองค์ไหนมีอย่างนี้เพื่อนๆเก็บเลยนะครับไม่ต้องปล่อยนะไม่ต้องปล่อยให้หลุดมือนะ เลี่ยมทองขึ้นคอเป็นองค์ประจำกายเลยนะ แปลกมากนะครับมาอยู่ยังไงเพื่อนๆเนี่ยเหมือนกับก้นหอยเลยนะ บาง ครั้งบางโอกาสครูบาอาจารย์บางท่านก็บอกว่าคล้ายกับ ริ้วจีวรนะ พระมหาดูแล้วก็คล้ายกับก้นหอยนะครับ จะเห็นเนี่ยรูพุนเลยนะรอยหนอนด้นเนี่ยรูเล็กรูน้อยเกิดขึ้นเนี่ย นะครับ ที่พระยามหาบอกว่าเอาขมิ้นลงนะครับเคยทดลองนะครับ เพื่อนๆดูนี่เป็นหลุมนี่นะครับ นี่คือเม็ดแดงนะเพื่อนๆมันหลุดออกไปแล้วนะเม็ดแดงหลุดออกไปแล้วเม็ดหนึ่ง พระยามหาก็เลยเอา ขมิ้นลงนะครับ ตรงนี้ เหลืองนะเพื่อนๆนี่เหลืองปรากฏว่าเหลืองนะครับ คราบร่องรอยขมิ้นยังติดเรืองรางอยู่นะครับสีเหลืองเรือนรางอยู่อย่างนี้นะครับ เนี่ยรอยปริออกรอยแตก เพื่อนๆดูนะครับรอยปริรอยแตก เห็นไหมครับนี่ธรรมชาตินะครับ รอยหนอนด้นก็ รูเล็กรูน้อยเกิดขึ้นเต็มไปหมดนะครับ รอยปูไตเนี่ยก็ใหญ่นะครับ เนี่ย ก้นหอยก็เห็นชัดนะ เพื่อนๆดูนะครับ ดูการปริการแตกของท่านนะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูเม็ดนี้นะครับ ฉ่ำมากเลยนะครับ ฉ่ำสวยงามเลยทีเดียว ขอบนี้แตกนะเมื่อแตกเราเห็นก้อนผงพุทธคุณนะเพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่คือก้อนผงพุทธคุณนะครับ ขาวขุ่นมัวเนี่ย ก้อนผงพุทธคุณเรามาดูด้านข้างกันนะครับ เนี่ยคล้ายกับเม็ดพระธาตุเพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่นะครับ ความสวยงามของท่าน ดูมุมนี้นะครับเพื่อนๆฉ่ำด้วยน้ำมันตังอิ้วนะครับ เพื่อนๆดูนะครับความงามในองค์พระ ยากที่จะหาคำไหนมาเปรียบเปรยได้นะ เราเห็นเนี่ย ลักษณะกับ เม็ดพระธาตุนะครับฝังอยู่ในเนื้อพระเป็นเม็ดหินอ่อนนะเพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ยฝังอยู่ในเนื้อพระเลยนะครับ ขอบพระก็ปริแยกออกงี้นะครับ เราดูทุกมุมเลยนะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูเม็ดนี้นะครับ นี่แหละครับคือ เม็ดพระธาตุนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือรอยแตกรอยปริออกของท่าน เรายังเห็นก้อน มวลสารนะครับ อยู่ด้านในอย่างชัดเจน เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับองค์นี้ ถูกอกถูกใจก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ